คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น และไม่แนะนำหรือให้ทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีสภาวะทางการเงินต่ำ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี ขอให้รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
โอมอารัตปัตเยปฏิเทเทนะอปัตยาปฏิเทเทคืออปฏิโทอปฏิกึดกึดกึด โอเคเมื่อก็รับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะเกมของคาราบอยของเราเพื่อนครับพ่อหนุ่มคาร์บอยนะอำเภอมาโอเคมาจัดกันเลยแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ทุนมาที่500ครับผมเดี๋ยวไพ่ bet 10ไปก่อนนะวันนี้จะไม่มาซื้อเลยครับผมมาจะปั้นเองให้เต็มคาราเบล เต็มคาราเบลสวยงามไปเพื่อนพ่อหนุ่มคาบอยมาตรงนี้ข้างล่างสวยงามมาราไปป่าไป70นี้ scatter ตัวเดียวเหมือนหลักไอ้สมาร์ scatter สลามา scatter เรียบร้อยครับผมเข้าฟรีไปก่อนมึงมา4ตัวมา4แม่มึง โอเคเปิดมาถือว่าแจ่มว้าว โอเคครับผม Are you ready ไป go เตือน แตกในไหมแตกในไหม นี่กูมันเกี่ยว ไปต่อโอ้โหว้าวเลยกดไปทีหนึ่งนี้มีคิวแตกในไปเลยเพื่อน scatter ดึงลงมา โอ้โหเค กดแม่งนี้แม่งว้าว ลูกคิวไหลไป A3 มาเพื่อนโอ้ย ฉันจะเสกคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล ไอ้ทองที่แปะหน้าช่างหูยกูว้าวหมด โอ้ my god โอ้ my god มันยอดมากกดแม่งไปเลยไม่ให้กูเลยโอ้โห แข็งโปกว่ะ อะไรของมันวะคาราบอย ของฟรีจริงๆอะฟรีไปเลยเพื่อน ไป bet ยี่ครับ แม่งมึงเอ้ย ว้าวอีกแล้วสวยงามไหล โอ้โห scatter รงยักษ์รงเย็น bet ยี่เบ้ากิบหมวกมาสวยงามเพื่อนขอเล่าหน่อย เล่าหนึ่งจะมาเล่าหนึ่งเล่าเรื่องดอกนี้ไป1,400โอเคถือว่าค่อยยังตัว โอ้โหมา1,500ครับ เกือบตายเพื่อนโอ้โหกูแบบ โอ้ my god ไป bet 50แม่งเลย แม่งว้าวแบบน่ากลัวมากอ่ะเหลือ300วะเมื่อกี้ คิวไหลมาเพื่อนขอพ่อหนุ่มมาสวยงามตอนนี้คูณ8ไป800มีเคต่อเนื่องมาเพื่อนขอปืนหูหมวกเกือบลงได้เท่าไหร่1,400โอเคเริ่มมาดีครับข้างในหลงเหลงเหลือเกินยังเพิ่งเข้าฟรีนะกูขอข้างนอกก่อนนะ มาเคลียร์ข้างนอกก่อน50มาว่ะ ไป80อย่าไปคิดเยอะครับ คิดเยอะปวดหัว ลูกคิวไหลไปสวยงามขอหมวกหนึ่ง เรียบร้อยเข้าฟรี bet 80มาตีแม่มึง กูเอาจริงแล้วนะ ให้กูต้องโมโหไอ้คาราบอยอาคาราบคาริคาริคาราบอย กดแม่งไปเลยบุตรแรกเปิดขึ้นมาสวยงาม โอเคมาเท่าไหร่480ครับ อย่าว่าวหมด อย่านะเปิดมาสวยขอ K1J มาเจเลอร์ K1 อยู่ไหน โอ้ยไปให้มันโตดีเพื่อน กดไปหนึ่งทีมี K ครับ A2 โอเคอาราบอยดอกนี้บอกโอ้1,900 J ไหลไป A2 มาไหมสวยงามพระราม8นี้บอกโอ้มา6,400มี K แล้วต่อเนื่องผ่าไป4,000เพื่อนกูเลิกแล้ว โอ้ยมา12,000เต็มกาลาเบล โอ้จัด แม่งเขาครับ โอ้โหมีเคไหลมาดอกนี้คูณ8ไปเท่าไหร่โอ้โหมา6,100โอ้โหเบ็ด80มันมาได้นะ หายใจไม่ทันเพื่อนแป๊บหนึ่ง เอเรอสวยงาม J2 มาดิ โอ้ต้องบวกกดแม่งมาเลยไป โอเคพอเลิกเต็มกาลาเบลครับผมมา 20,000 เพื่อนวันนี้ก็รายหมดที่ประมาณเกือบ 23,000 นะครับเพื่อนครับโอเคสุดจัดเลยคาราบอยงั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะเพื่อนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบาย